มาดูซิว่าครับ ขุนนวลสิงห์บางพนอน ฝีพายเบอร์ต้นๆของ
คิงนาวาน้ำเพชรเจริญทรัพย์
แม่นแล้ว
อ๋อ มาแล้ว
มาแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติบอกว่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สามในรายการบอกว่าหันหน้ามาเจอกันเลยสำหรับในนามว่าเรือดีทั้งสองลำเรือดีทั้งสองลำบอกว่าในนามว่าขุนนวลสิงห์พนอนครับจัดอยู่จัดอยู่ร่องน้ำแดนฝั่งประเทศไทยใส่กันมาหนัวเหนียหนัวเหนียหนัวเหนียกับพยาวาชาละวันสิงห์ลีโอฝั่งเขาโดนฝั่งเขาโดนต่างคนต่างซับอัดเข้ามาตอนนี้ตีละบันไตลมบอกว่ากัดไม่ยอมวางกัดไม่ยอมปล่อยว่ากัดหูกันมาทั้งสองลำแล้วจ้า
เอาละเว้ยกระจุยกระจายกระเด็นกระดอนเข้าหูเข้าตาลืมเป็นลืมตายปรากฏประกายปสวายเทโพสโดปาชนกระบอกดิกทางไปเที่ยวนี้คุณนวลสิงห์บางพนอนอินบุรีสิงห์บุรีใส่กับพญาชาละวันสิงห์เลียวพิจิตรพิจิตรว่ายังไงล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินเปิดผายแรงใส่กับขุนบางพนอนขุนสิงห์บางพนอนเรือดีจากพี่นกอินบุรีสิงห์บุรีบอกว่าเรือดีก็บอกเปิดผายแรงจะไล่อัดไล่ฟันไล่กี้ขยำขยี้ลีโอได้หรือไม่ได้
หรือไม่ได้ไม่รู้ละใครมองด้วยสายตาสิงห์บางพนอนเริ่มเลือกน้ำน้ำกันมาเริ่มเลือกน้ำขึ้นมานี่ตีขึ้นมานี่ว่ายังไงไม่สนใจแล้วเว้ยใส่เกียร์หนึ่งหนึ่งเกียร์สองประคองเกียร์สามตามเกียร์สี่หนีไปเกียร์ห้าขณะนี้มองด้วยสายตาสิงห์บางพนอนเริ่มจะมีแล้วเริ่มจะมีแล้วว่ายังไงชาละวันสิงห์โอตัดแค่ใหญ่จะไล่คุบจะไล่กัดไล่ฟันจะไล่คุบสิงห์บางพนอนได้หรือไม่ได้
ขุนนวล JDB ขุนนวล JDB ตีแหงแซงหางออกมาเหือของบอลสีนวลเริ่มตีแหงแซงหางออกมาส่วนอีกลำหนึ่งในนามของพญาพญาสารวันพญาสารวันตีแหงแซงกี้ตีแหงแซงกี้จะบังดีๆขุนนวล JDB ตีแหงแซงเอาไว้
อาบอกว่าตีแหงแซงแล้วขุนนวลสิงห์บางพนอนห้องน้ำแดงเปิดไฟแรงแสงหนีแล้วว่าจังไงไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่สีพญาชาละวันสิงห์โยจะสู้เข้ามาสู้สู้เข้ามาสู้ตอนนี้แต่บอกว่า โอ้ย ขุนนวลสิงห์บางพระนอนจูงแขนพญาสารวันสิงห์ลีโอไหล
เข้าเส้นชัย
เงียบห้อยหงเฮียนอีพอสีนวล
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินให้เรือชนะใน